หนุ่ม กรรชัย หวั่นเป็นซึมเศร้า เครียดจัดเหมือนมีคนคุยกันอยู่ในหู เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดอายุครบ 53 ปีไปหมาดๆ สำหรับหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย พิธีกรแถวหน้าของเมืองไทย กวาดกระแสเรตติ้งของรายการต่างๆ พุ่งทะยาน เห็นหน้ากล้องดูแฮปปี้สดใส แต่เบื้องหลังใครจะรู้ว่าพิธีกรหนุ่มคนนั้นมีความเครียดสะสมมายาวนาน ถึงขั้นเข้าปรึกษาจิตแพทย์ เพราะกลัวจะเกิดภาวะซึมเศร้าในอนาคต ล่าสุด หนุ่ม กรรชัยได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าทำงานหนักไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง และตอนนี้มีปัญหาเรื่องการนอน เหมือนเราทำรายการเยอะๆ แล้วเรารับเรื่องคนอื่นมาเยอะๆ เหมือนมีคนคุยกันในหู พอนอนหลับไป ตี 3 ตี 4 ตื่นมาเหมือนเรื่องนั้นเรื่องนี้วนอยู่ในหัว ซึ่งมาเป็นพักใหญ่จนต้องไปปรึกษาจิตแพทย์